กษัตริย์นักปฏิรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เมื่ออาณานิคมรุมล้อมสยามจากทุกทิศ พระองค์ไม่เลือกสู้ด้วยปืนใหญ่ แต่เลือกปฏิรูปทั้งประเทศให้แข็งแกร่ง จนไม่มีใครกล้ายึด พระองค์เดินทางไกลกว่าสามทวีป ปรับระบบทาส เปลี่ยนระบบศักดินา และวางรากฐานประเทศสมัยใหม่ ในแบบที่เราใช้กันถึงวันนี้ นี่คือเรื่องราวของรัชกาลที่ ห้า พระปิยมหาราช กษัตริย์ผู้เปลี่ยนประเทศแทนที่จะเสียประเทศ บทบาทสำคัญของรัชกาลที่ ห้า พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทรงจัดระบบเลิกทาสโดยไม่เสียเลือดสักหยด ไม่ได้ประกาศเลิกทาสแบบหักดิบ แต่ใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไป ตั้งกฎใหม่ เช่น ทาสที่เกิดหลังพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ไม่ต้องเป็นทาส จ่ายเงินไถ่คืน และให้โอกาสเลิกสัญญาทาสโดยสมัครใจ นี่คือการเลิกทาสที่สงบที่สุดในโลก และเป็นต้นแบบในเอเชีย ทรงปฏิรูประบบราชการแบบตะวันตก แบ่งกระทรวง สิบสอง กระทรวง เช่น มหาดไทย ยุติธรรม คลัง กลาโหม เป็นต้น ยกเลิกระบบเจ้าภาษีนายอากร กลายเป็นระบบภาษีของรัฐ ตั้งข้าราชการประจำและศาลยุติธรรม ระบบนี้กลายเป็นโครงสร้างราชการไทยจนถึงปัจจุบัน ทรงพัฒนาสาธารณูปโภคและคมนาคม สร้างรถไฟสายแรก กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา ขยายไปทั่วประเทศ สร้างสะพาน ถนน โทรเลข ไปรษณีย์ ตั้งโรงพยาบาลศิริราช และโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของไทย ทรงเป็นทูตทางวัฒนธรรม พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จต่างประเทศ เสด็จอินเดีย สิงคโปร์ พม่า ญี่ปุ่น และยุโรปถึงสองครั้ง สร้างความสัมพันธ์อันดี และให้โลกเห็นว่า สยามคือชาติที่มีอารยะ ไม่ควรถูกยึดครอง การเสด็จเยือนยุโรปทำให้ไทยสามารถเจรจา รักษาเอกราชได้ในยุคที่เพื่อนบ้านตกเป็นอาณานิคมหมด ทรงยอมเสียแผ่นดินเพื่อรักษาเอกราช ยอมเสียดินแดนบางส่วน เช่น ลาว เขมร ตราด มาลายู ให้ฝรั่งเศสและอังกฤษ เพื่อแลกกับการรับรองเอกราช และป้องกันสงครามตรงหน้า ถ้าไม่เสียบางส่วนในวันนั้น เราอาจเสียทั้งประเทศในวันหน้า ทรงสถาปนาระบอบราชาธิปไตยสมัยใหม่ ทรงตั้งองคมนตรีสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน เตรียมพื้นฐานสำหรับระบบรัฐธรรมนูญในอนาคต ส่งพระราชโอรสไปเรียนที่ยุโรปเพื่อเตรียมพร้อมรับมือโลกใหม่ ทรงเป็นที่รักของประชาชน ทรงฟังเสียงราษฎรใกล้ชิดกับประชาชน ประกาศห้ามลงโทษประชาชนโดยไม่มีความผิด ทรงได้รับพระนามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช หรือ พระเจ้าแผ่นดินที่เป็นที่รักของปวงชน หากไม่มีการเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ในรัชกาลที่ ห้า สยามอาจกลายเป็นเพียงอดีตราชอาณาจักรเล็กๆ ที่ถูกกลืน แต่พระองค์เปลี่ยนมันให้ยืนหยัดมาได้จนถึงวันนี้ และในตอนต่อไป แผ่นดินจะเปลี่ยนมืออีกครั้งสู่พระราชโอรส ผู้ต้องเผชิญยุคล่าอาณานิคมช่วงปลาย และโลกที่กำลังจะเข้าสู่สงคราม นั่นคือ รัชกาลที่ หก ราชันผู้รักชาติ รักภาษา และศรัทธาในชาติไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก นี่คือพระเจ้าแผ่นดินที่หลอมคำว่า ไทย ให้เป็นชาติ คือผู้ให้กำเนิดคำว่า รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คือผู้แต่งเพลง บทละคร และกวี และยังเป็นกษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่นำประเทศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระองค์คือรัชกาลที่ หก พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์ผู้ปั้นชาติไทยด้วยภาษา ปากกา และปืนใหญ่ บทบาทสำคัญของรัชกาลที่ หก ทรงสร้างแนวคิดชาติไทยอย่างเป็นระบบ ก่อนรัชกาลที่ หก คนไทยยังมีความผูกพันกับท้องถิ่น หรือกลุ่มชาติพันธุ์ พระองค์เป็นผู้บัญญัติอุดมคติชาติไทยด้วยคำสามคำที่กลายเป็นรากของสังคม คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้ประชาชนมีความสำนึกในความเป็นไทยผ่านวรรณคดี เพลง ธงชาติ การศึกษา ทรงเป็นนักเขียน นักกวี และนักละคร ทรงใช้วรรณศิลป์เป็นเครื่องมือหล่อหลอมชาติ แต่งบทละคร บทกลอน และบทเพลงจำนวนมาก เช่น เพลงกรุงสยาม วรรณคดีแปล เช่น เชคสเปียร์ เวนิสบานิช มัคคุเทศก์ สร้างโรงละครศาลาเฉลิมกรุง และส่งเสริมวรรณกรรมไทยสมัยใหม่ ทรงประกาศสงคราม สยามเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ สยามประกาศสงครามกับเยอรมนี ออสเตรีย ส่งทหารอาสาไทยไปฝรั่งเศส เพื่อแสดงตนเป็นพันธมิตรฝ่ายสัมพันธมิตร จุดประสงค์คือ เพื่อยกเลิกสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมที่ชาติตะวันตกเคยบังคับไว้ในสมัยรัชกาลก่อน เป็นชัยชนะเชิงการทูต ไทยได้กลับมาเป็นประเทศเสรีเต็มตัว ทรงก่อตั้งกองเสือป่าและลูกเสือ ก่อตั้งกองเสือป่าเพื่อฝึกประชาชนด้านความรักชาติ ความสามัคคี และการป้องกันตัว ก่อตั้งลูกเสือไทยเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตามแบบของลูกเสืออังกฤษ เพื่อปลูกฝังวินัยและจิตสาธารณะในเยาวชน ทรงปฏิรูปการศึกษาและวางรากฐานรัฐสมัยใหม่ กำหนดให้ใช้คำว่าข้าราชการพลเรือนอย่างเป็นทางการ จัดตั้งโรงเรียนหลวง โรงเรียนวัง ปรับเปลี่ยนเครื่องแบบ ขนบธรรมเนียม และวิธีสื่อสารของข้าราชการให้ทันสมัยแบบยุโรปมากขึ้น ทรงแก้ปัญหาเศรษฐกิจและการบริหาร พระองค์ใช้จ่ายงบประมาณจำนวนมากกับการแสดงและโครงการพระราชนิยม มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทำให้การเงินของรัฐตึงตัว มีความขัดแย้งภายในราชสำนัก เช่น ระหว่างพระราชวงศ์กับขุนนางเก่า กลายเป็นแรงสะสมที่ส่งผลต่อยุคต่อไป พระองค์อาจไม่ได้สร้างรถไฟเหมือนพระราชบิดา แต่อุดมการณ์ของพระองค์ยังเดินทางอยู่ในหัวใจไทยมาถึงวันนี้ และในตอนต่อไป แผ่นดินจะตกอยู่ในมือของพระอนุชา ผู้ต้องฟื้นฟูการเงิน สงบปัญหาในราชสำนัก และเผชิญวิกฤตรัฐธรรมนูญครั้งแรกของสยาม นั่นคือ รัชกาลที่ เจ็ด พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว